สวัสดีค่ะ คลิปแรนดอมคลิปนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่า ความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังของคุณทำให้คนขี้อิจฉาตกตะลึงอย่างไร สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะก่อนอื่นเรามาตรวจสอบพลังงานของคุณและคนที่อิจฉาคุณนะคะเป็นพลังงานแบบไหน Sun คนที่เกิดในธาตุไฟ Scorpio ราศีพิจิกน้ำยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนกุม Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน Aries ราศีเมษธาตุไฟ แอร์ธาตุลมมิถุนกุม เจมีไนน์ราศีตุลธาตุลม พระ ราศีมีนธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวกับคุณและเขา1 13 8 25 3 22 แล้วก็10นะคะ แล้วพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าพลังงานซ่อนเร้นความพิเศษของคุณนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งนะบางคนท่านก็บูชาองค์พระพิฆเนศด้วย นะคะก็เสริมดวงชะตาในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ นะพลังงานของขงเบ้งที่อยู่ในตัวของคุณเนี่ยหมายถึงผู้ที่มีสติปัญญา เฉลียวฉลาดมีความเป็นเลิศในด้านของความคิดความอ่านทัศนคติมองการไกลและก็มีสติปัญญาที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นที่ยอมรับของบุคคลอื่นนะได้ตัวขงเบ้งเนี่ยนะพลังงานของตัวขงเบ้งเป็นผู้ที่ ใฝ่เรียนใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาหาความรู้มีวิชาการทั้งทางโลกและก็ทางธรรม นะซึ่งตัวขงเบ้งเองนะคะมีความสั่งสมความรู้ความประสบการณ์ต่างๆเป็นลำดับขั้นตอนอย่างมีระบบระเบียบนะคะจนทำให้เข้าใจแล้วก็บรรลุถึงวุฒิภาวะทางด้านปัญญาแล้วก็วิชาความรู้ที่เล่าเรียนมา จึงใช้สติปัญญาและก็ความรู้นะคะความสุขุมรอบคอบอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ผลักดันให้ตัวเองประสบความสำเร็จ นะเป็นที่ยอมรับของบุคคลอื่นนะตัวของเบ้งเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่า ในความระแวดระวังนะคะมีในเรื่องของการมองคนในแง่ร้าย ก็เป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงไม่ค่อยที่จะสนใจความรู้สึกนึกคิดของใครนะเป็นคนที่ไม่ชอบขัดใจต่อต้านนะไม่ชอบให้คนมาขัดใจไม่ชอบต่อต้าน นะแล้วก็ไม่เชื่อ ไม่ค่อยที่จะเหมือนกับสนใจคนที่ไม่เชื่อแล้วก็ลบหลู่ในความสามารถของตัวเองนะคะตัวของเบ้งก็ความ ที่ใช้ในเรื่องของความรู้สึกตัดสินเข้าตัวเองนะคะชอบให้คนสรรเสริญยกย่องนะค่อนข้างที่จะมีอคติต่อคนรอบข้างที่เหมือนมีในเรื่องของ ความที่ไม่เกรงอกเกรงใจอ่ะนะคะแล้วก็พลังงานของตัวขงเบ้งเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงเพราะว่ามีความมั่นใจในตัวเองสูงมั่นใจในความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ พลังงานขององค์พระพิฆเนศ เป็นปางราชาโชคนะคะ องค์นี้ก็ถือได้ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความรู้และความสำเร็จ นะ แล้วก็มีในเรื่องของโชคลาภความสุขเยี่ยงพระราชา มีความสมบูรณ์พูนสุขทั้งกายแล้วก็ใจ แล้วก็เป็นบุคคลที่นะมีกินมีใช้ มีความอุดมสมบูรณ์ มีการ ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ชีวิตการงานราบรื่นไม่ค่อยที่จะมีอุปสรรคเท่าไหร่ มีผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ชิดให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ก็ถือได้ว่า มีเงินนะ มีใช้ มีกิน มีใช้ไม่ขาดมือนะ มีความสุขสบายเนาะ แล้วก็พระราหูนะคะ องค์พระราหู เป็นยักษ์ที่ไล่จับกลืนกินรัศมีของพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์ ก็นะคะ หมายถึงความหดหู่ณช่วงนี้เวลานี้หรือว่าความเสื่องซึม ความว้าเหว่ความทุกข์ทรมานใจอย่างที่สุดนะ อาจจะพบเจออุปสรรคปัญหา หรือว่าประสบภาวะวิกฤตในชีวิตนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านก็อาจจะร้ายแรงนะคะ ในเรื่องของการลุ่มหลง มัวเมา หมกมุ่น สิ่งชั่วร้าย อาจจะถูกนะใส่ร้ายถูกคดีความนะถูกคดโกง เอารัดเอาเปรียบหักหลังจากเพื่อนรัก บุคคลรอบข้างนะคะ จะเกิดความวิตกกังวลใจ มีความหลงผิด ได้ก็ระวังในเรื่องของการเงิน นะการคบค้าสมาคมกับเพื่อนสังคมรอบข้าง การผิดหวังในเรื่องความรัก นะจะต้องมีในเรื่องของการทำจิตใจปล่อยวางนะคะ ไพ่พรหมยานในเรื่องของความไม่เที่ยงจึงออกมาเตือน ถ้าหากมีในเรื่องของการลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งต่างๆ ความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ นะสิ่งเหล่านี้จะตอกย้ำสัจธรรมของชีวิตมนุษย์ว่ามีความไม่เที่ยง ไม่แน่นอน และมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น อยู่กับ การดำรงชีวิตตลอดเวลา ฉะนั้น ตัวของคุณนะควรที่จะรู้จักพินิจพิจารณาถึงและผลในการดำรงชีวิต ไม่ยึดติดนะกับชีวิตไม่แล้วก็ให้ยึดหลักเศรษฐกิจแบบพอเพียงไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะไม่มีใครเป็นเจ้าของชีวิตของใคร นะคะฉะนั้นอย่ายึดติดอยู่กับวัตถุนิยม นะบุคคลหรือว่าข้าวของสิ่งต่างๆนะคะรู้จักปล่อยวาง แล้วก็นะรู้จักใช้ชีวิตแบบพอเพียงเรียบง่าย แล้วก็มีความสุขไม่ต้องดิ้นรนขวนขวายไขว่คว้าแข่งขันกับใคร นะคะ จงทุ่มเทเวลานะในการทำมาหากินเพื่อ วางแผนในชีวิตอนาคต นะคะ เหมือนกับว่าชีวิตของคนเราอ่ะคือจะกินจะใช้จะอยู่ นะก็ต้องเหมือนกับว่ามีเรื่องของความพอเพียง มีในเรื่องของการเงิน มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนชีวิตไปตามเศรษฐกิจตามสภาวะสังคม นะคะ อย่ายึดติดอยู่กับอดีตว่าเราเคยมีอย่างนั้นเคยมีอย่างนี้ เราเคยรวยอย่างนั้นเคยรวยอย่างนี้นะ เราเคยอยู่กับคนนั้นอยู่กับคนนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของไม่เที่ยงนะคะ อันนี้คือพลังงานที่ไพ่พรหมยานออกมาบอกเนาะ แล้วก็นะกับหัวข้อที่ว่าความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังของคุณทำให้คนขี้อิจฉาตกตะลึงนะคะ มาดูซิว่า ตัวของคุณนะเป็นคนลักษณะอย่างไรมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งใดนะคะ มีความ เปลี่ยนแปลงในเรื่องใด พลังงานของคุณตัวของคุณนะคะ เจ็ดดาบ นี่คือพลังงานของคุณ เราก็สามารถที่จะเอาตัวรอด นะอยู่ในสภาวะสังคมที่เรียกว่าคือ มันเหมือนกับว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำดีนะแบบกลัวในเรื่องของการที่จะต้องดี ใสสะอาดนะคะหมดทุกอย่างแต่เราทำดีในรูปแบบของการที่เลือกทำกับคนดี เลือกนะที่จะ ซื่อสัตย์กับคนที่จริงใจกับเราเลือกที่จะ ขยันทำมาหากินทุ่มเทนะกับ สถานที่หรือว่าที่ทำงานที่เขาเห็นคุณประโยชน์เห็นคุณค่าหรือว่าเห็นความรู้ความสามารถในตัวของเรานะจึงจะเป็นการที่เรานะเป็นคนดีในที่สุดในปัจจุบันนี้ในสังคมนี้บนโลกมนุษย์ใบนี้นะคะฉะนั้น นะถ้าแบบว่าตัวของคุณเนี่ยมีในเรื่องของการที่จะต้องแสดงออกถึงคำพูดการกระทำนะคะ ดุด่าหรือว่าพูดจาไม่เพราะบ้างนะคะกับคนบางคน หรือว่านะเกลี้ยกล่อมใส่คนบางคน หรือว่านะไม่สนใจคนบางคน นะก็อย่างเช่นนะคนที่ อิจฉาเรา คนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเราคนที่ไม่เห็นความดีที่เราทำให้ นะคะคนที่เอารัดเอาเปรียบเราในรูปแบบต่างๆนะคะ คนที่เหมือนกับเรียกว่ากดขี่ข่มเหงเรานะคะเราจะเป็นคนดีกับคนที่ดีกับเราไม่มีพิษไม่มีภัยกับเรา เราจะขยันนะทุ่มเทกำลังกายกำลังใจกับสถานที่บริษัททำงานที่เขาเห็นศักยภาพความรู้ความสามารถของเรา เราจะซื่อสัตย์นะเราจะจริงใจกับคนที่เขาไม่เคยหักหลังเราหรือว่าไม่เคยเอารัดเอาเปรียบเรานะนี่แหละคือคนดีในสังคมในปัจจุบันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณผิด นะเวลาที่คุณทำไม่ดีกับใครไป นะคะ ก็ ให้เหมือนเข้าใจว่านะคะในสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันเหมือนกับ เขาอาจจะคิดเห็นไม่เหมือนกับเราเขาอาจจะคิดต่างจากเรานะแต่เราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่มีพิษไม่มีภัยกับเขา นะมันไม่มีโทษกับเขานะคะแล้วความดีของเรามันจะเหมือนกับว่าเรียกว่าเราจะเป็นคนที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในรูปแบบของ สังคมปัจจุบันนี้ได้นะคะ ก็มีคำมาบอกนะคะหรือว่ามีประโยคที่จะมาบอกเล่านะคะว่าการที่คุณไปเจอกับทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย พวกเขาเหล่านั้นนะคะ กำลังสู้อยู่กับเรื่องราวแล้วก็ปัญหาที่คุณแทบจะไม่รู้เลย ว่ามันหนักหนาสาหัสแค่ไหน เพราะฉะนั้น จงเป็นคนที่ใจดีกับคนอื่น นะคะ และถ้ามันพยายามแล้วมันใจดีไม่ได้มันทำดีไม่ได้ นะไม่ไหวจริงๆอย่างเงี้ยนะคะก็อย่าไปทำเหี้ยใส่เขา นะคะก็พอแล้วเนี่ยนี่แหละเรียกว่าการที่แบบเราเป็นคนดีในรูปแบบของเราเราไม่มีพิษไม่มีภัยกับคนอื่นเนาะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ฉลาดเอาตัวรอดมีไหวพริบปฏิภาณดีแหละเจ็ดดาบอ่ะคือเอาตัวรอดเป็นยอดดีอ่ะนะคะคือเราก็รู้แหละว่าควรดีกับใครควรเก็บความดีทำดีไว้กับใครนะหรือว่าเราเป็นผู้ให้ให้กับใคร นะคะให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะแล้วเราสบายใจเราก็ให้แต่ถ้าเราให้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องได้รับอะไรจากเขากลับคืนมาบ้างมันก็ไม่สมควรที่จะแบบจะให้ นะคะอย่าไปคาดหวังเนี่ยนะคะการไม่คาดหวังสิ่งต่างๆเราจะทำให้เรานะสามารถที่จะทำดีด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคาดหวังนะคะมันเหมือนกับ ถ้าเขาทำให้เราผิดหวังแล้วเราก็อาจจะเสียใจหรือว่าทุกข์ใจหรือว่าเคืองโกรธนะคะหรือว่าเหมือนกับว่ามีความที่แบบ อคตินะคะกับคนคนนั้นได้ก็จะ สร้าง เรียกว่ากับเราได้เนาะก็ถือว่าตัวของคุณเนี่ยคือฉลาดแหละมีไหวพริบปฏิภาณแหละในการที่อยู่ในสังคมหรือว่าการเอาตัวรอดเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความมุ่งมั่นความเอาจริงเอาจังของคุณทำให้คนขี้อิจฉาตกตะลึงนะพลังงานของคนขี้อิจฉาเป็นใครบ้าง เป็นพลังงานของคนลักษณะอย่างไรนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของคนที่อิจฉาคุณหน่อย Queen of Cup in Reverse นะคะ คน
นี้
คือ การแสดงออกนะคำจาของเขาเนี่ยคือแบบเขาคุณอะ ไม่ชอบที่จะ ทำดีกับคุณเมินเฉยกับคุณอะทั้งๆที่เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่ามีอายุมากกว่าคุณแต่เขามักที่จะเรียกว่า ไม่มีความสุขนะคะ ไม่มีความสุขเวลาที่เห็นคุณประสบความสำเร็จนะคะในอาชีพการงานหรือว่าตัวของเขาเนี่ยทั้งๆที่เขาเป็น คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงโตกว่าคุณดูรวยกว่าคุณนะแต่เขากลับมีความรู้สึกไม่มีความสุขเวลาที่เห็นคุณประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง นะคะแล้วก็มีคำพูดคำจามีความคิดความอ่านทัศนคติที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าได้รับตำแหน่งหน้าที่การงาน ได้รับการมอบหมายนะคะให้เป็นผู้นำในหัวหน้างานหรือว่าอารมณ์ที่เหมือนกับว่าตัวของ คุณเนี่ยนะได้รับคำชื่นชมจากคนอื่นๆจากเพื่อนจากสังคมนะคะ แล้วคนคนนี้ก็เหมือนกับว่าคือมีความที่แบบชอบอะที่เห็นคุณเป็นแบบเนี้ย คือจริงๆแล้วคือเขาค่อนข้างที่จะเปิดเผยนะ เวลาที่ถ้าได้ยินข่าวว่าคุณเนี่ยนะไปทำอะไรมานะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะดูมีตังดูรวยอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆก็สรรเสริญยกย่องเพื่อนๆก็ชมกันใหญ่เลย นะคะตบมือให้คุณกันใหญ่เลยแต่คนคนนี้นั่งหน้าบึ้ง นะคะ นั่งหน้าบึ้งตึงทะมึงทึงเลยแหละนะคะแล้วก็ไม่มีความสุขนะแล้วก็ไม่สบตากับคุณแล้วก็เมินเฉยกับความสำเร็จของคุณไม่พูดไม่จากับคุณนะคะไม่มีความรักความเมตตากับคุณนะคะแล้วก็เก็บกดที่ตัวเองนะคะ ในขณะที่ตัวของคุณเนี่ยได้รับโอกาสดีๆได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงมีบุคคลสังคมเพื่อนๆนะเอ่ยขานถึงคุณชื่อเสียงของคุณความสำเร็จความที่แบบตัวของคุณนะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคนคนนี้จะนั่งหน้าบึ้ง นะคะไม่แสดงออก เป็นประมาณที่แบบว่าเมินเฉยหันหน้าหนีไปทางอื่นเหรอนะคะอารมณ์นี้แล้วก็แบบถ้าแบบมีใครมาพูดถึงคุณนะว่าคุณได้รับอย่างนั้นได้รับอย่างนี้คุณถูกหวยอย่างนั้นคุณถูกหวยอย่างนี้ นะคนคนนี้ก็จะนั่งก้มหน้านะคะ ประมาณที่แบบว่าไม่สนใจนะคะไอ้คนข้างๆมันก็คุยไปนั่นแหละว่าคุณโอ้ดูประสบความสำเร็จมีความร่ำรวยนะคะแต่คนนี้ก็นั่งเงียบไม่พูดด้วยนะไม่สานต่อ นะคะประมาณรู้สึกเก็บกดอารมณ์เหมือนกับว่าไม่ยินดีกับคุณนะคะคนคนนี้ทั้งๆที่เขา นะดูรวยดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ดูมีความสุขดูเหมือนกับว่ามีความเพียบพร้อมทุกอย่างแต่ไม่เคยพูดเอ่ยชมคุณ นะไม่เคยสรรเสริญยกย่องคุณ ทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง นะคะอารมณ์นี้ไม่พูดถึงคุณเลยนะไม่สนใจเลยไม่อยากจะรู้เรื่องราวของคุณไม่สนใจนะแม้ว่าจะมีคนอื่นมาพูดถึงคุณเอ่ยถึงคุณก็ตาม นะคะถ้าพูดชื่อคุณขึ้นมาเนี่ยเดินหนี นะถ้าพูดเรื่องของคุณขึ้นมาเนี่ยนะเงียบนะคะประมาณนี้เลยแบบ เรียกว่าเข้าเส้นเลยนะ ไม่ชอบเข้าเส้นเลยแหละคนคนนี้ไม่ชอบคุณเข้าเส้นเลย นะคะ เป็นประมาณที่ไม่เอ่ยถึงไม่พูดถึง เรามาดูซิว่านะความมุ่งมั่นความเอาจริงเอาจังของคุณทำให้คนขี้อิจฉาตกตะลึงนะคะมาดูซิเขา ตกตะลึงเรื่องอะไรบ้าง พลังงานของคุณนะทำให้เขาตกตะลึงเรื่องอะไรบ้าง8ถ้วย นะคะการที่คุณ เดินหนีหรือว่าเมินเฉยนะกับ สิ่งต่างๆนะที่บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะมีทั้ง คำชื่นชมมีทั้ง การเฉยเมย หรือว่ามีทั้งการดุด่าว่ากล่าวนะเสียดสีต่างๆนะคุณไม่สนใจอ่ะไม่ว่าทุกคนจะชื่นชมคุณสรรเสริญยกย่องคุณยินดีกับคุณหรือว่าเมินเฉยกับคุณ นะคุณบอกไม่สนน่ะแล้วไงอ่ะ ที่ฉันทำเนี่ยเพราะว่าฉันต้องการหาเงินนะคะฉันต้องการที่แบบ หาเข้าปากเข้าท้องของฉันฉันต้องการที่แบบหาเงินสร้างรายได้ แล้วก็วางแผนชีวิตของฉันไม่เกี่ยวกับคนอื่นคนอื่นจะ ติฉินนินทาต่อว่าอะไรนะเกี่ยวกับคุณเนี่ยคุณไม่สนใจนะคุณก็ทำของคุณไปคุณคิดว่าอันไหนดีนะอันไหนทำให้คุณ มีตังมีความร่ำรวยนะคุณก็ทำประมาณนี้คุณไม่ได้สนใจคำติฉินนินทาคำว่ากล่าวตักเตือนอะไรเลยอะนะเมินเฉยคือแบบไม่มีประโยชน์กับฉันนะคะคือถ้าแบบว่าเป็นคำติฉินที่แบบ ในเรื่องที่แบบการให้คุณ ปรับปรุงตัวเองเนี่ยนะคุณก็พอที่จะรับฟังนะแต่ถ้าแบบติฉินนินทาแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลยทำให้รู้สึก เรียกว่าบั่นทอนจิตใจเนี่ยคุณก็บอกไม่เอาอ่ะคุณนอนเฉยนะคุณนิ่งนะคะ แล้ว ความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณนะคะทำให้คนขี้อิจฉารู้สึก นะคะอยากจะเป็นเหมือนคุณเลยนะคะอยากจะทำอยากจะเป็นเหมือนคุณอยากจะได้รับความสำเร็จอยากจะได้รับคำชมเหมือนคุณนะคะอยากจะดูร่ำรวยประสบความสำเร็จอยากจะได้รับโอกาสดีๆเหมือนกันกับคุณหรือว่าอยากจะให้หัวหน้าชื่นชมอยากจะให้บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างชื่นชมนะคะ แล้วเขาก็แบบคือจะชื่นชมอะไรในเมื่อเขาไม่มีความรู้ความสามารถอะไรเลยอะนะคะ คือก็เหมือนกับว่าคือบอกให้ทำอย่างนั้นก็ไม่ทำนะคะไปทำอย่างนี้สิไปเรียนรู้อย่างนั้นสิก็ไม่เอาอย่างเงี้ยนะแล้วจะมารู้สึกไม่ดีกับคุณแล้วจะมารู้สึกไม่ชอบคุณนะคะก็ในเมื่อคนที่จะทำความสำเร็จ นะให้กับตัวเองได้ก็คือต้องเป็นตัวเขาเองนะไม่ใช่คนอื่นอยู่ดีๆนะคะเธอนั่งหน้าบึ้งตึงอยู่แล้วให้คนอื่นมาชมเหรออุ๊ยเธอหน้าบึ้งตึงเก่งจังเลยอย่างเงี้ยเหรอนะคะไม่มีฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือความรู้ความสามารถที่จะต้องแสดงออกมาให้คนอื่นได้เห็นแต่คนคนนี้นะกลับมีความรู้สึกว่า ฉันทำอะไรไม่เป็นน่ะ แล้วจะให้ฉันทำยังไงนะจะให้ฉันไปเรียนรู้อะไรจะให้ฉันไปทำยังไงก่อนนะคะก็ฉันทำได้แค่นี้อยู่แค่นี้เป็นแค่นี้อ้าวแล้วทำไมถึงอยากได้คำชมจากคนอื่นนะคะในเมื่อไม่อยากจะทำอะไรเลยนะคะอันนี้มันก็แปลกอยู่ นะแล้วก็คนที่อิจฉาเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวของเขา เรียกว่ามืดแปดด้านนะคะไม่รู้จะไปทำอะไรดีไม่รู้จะลงทุนอะไรดีไม่รู้จะเหมือนกับ พัฒนาตัวเองเรื่องอะไรดีนะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรดีล่ะฉันจะแสดงความรู้ความสามารถเรื่องอะไรดีฮะ นะคะก็เนี่ยแหละนะคะคือตัวเองยังไม่รู้ตัวเองเลยนะแล้วจะให้คนอื่นมาบอก นะคะแล้วจะให้คนอื่นมาชื่นชม นะคะเพียงแค่พูดดีกับคนอื่นเนี่ยนะเพียงแค่ทำดีกับคนอื่นชื่นชมกับคนอื่นเขายังไม่ทำเลยอ่ะเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จหน้าบูดหน้าบึ้งนะคะอิจฉาทำได้แค่นี้ทำได้แค่แบบรู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจรู้สึกว่าทำไมเขาทำได้ นะคิดแค่นี้แหละ คิดว่าคนอื่นทำได้แล้วทำไมไม่คิดว่าตัวเองก็ทำได้ทำอย่างอื่นก็ได้นะคะแต่อันนี้แม้กระทั่งคำชม แม้กระทั่งความยินดีนะคะจิตใจเขายังทำไม่ได้เลยจิตใจเขายังมืดบอดเลยอะนะคะที่เห็นคุณประสบความสำเร็จนะพลังงานของคนที่อิจฉาเนี่ยนะนั่งหน้าบึ้งทะมึงตึงนะคะเป็น The Emperor คือแบบ เป็นคนที่ไม่ยอมคนอื่นนะคะไม่ยอมก้มหัวให้กับคนอื่นนะคะแล้วก็นะหัวแข็งดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเองมุทะลุนะคะเสียงดังนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาคิดว่าเขาทำถูกแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดนะไม่ว่าจะเป็นการที่เหมือนกับว่า นินทาคนอื่นนะไม่ว่าจะเป็นการที่แบบหัวเราะเสียงดังพูดเสียงดังเขาคิดว่าเขาทำถูกแหละเขาคิดว่าเขาเป็นคนดีแล้ว นะคะเขาคิดว่าเขาเป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมานะเป็นที่รักของเพื่อนๆแล้วเขาคิดแค่เนี้ยนะคะ คือเขาเป็นคนที่แบบเปิดเผยเสียงดังตรงไปตรงมาสนุกสนานร่าเริงนะจุกกรูนะคะแสดงออกแบบนี้ก็คิดว่าไม่มีพิษไม่มีภัยกับคนอื่นแต่ พฤติกรรมของเขาความคิดของเขาคือแบบคำพูดบางทีอะคำพูดมันก็พูดมาในรูปแบบของการที่แบบ ตะคอกนะเสียงดังแดกดันคนอื่นเงี้ยคือมันเป็นพลังงานของคน toxic นะพลังงานของคนที่แบบเหมือนโมโหร้ายนะแต่กลบเกลื่อนไปด้วยความสนุกสนาน นะคะอย่างเช่นแบบ คือ ประมาณที่แบบว่าด่าแบบหัวเราะไปด้วยพูดหรือว่านินทาคนนั้นคนนี้แล้วก็หัวเราะไปด้วยกลบเกลื่อน นะกลบเกลื่อนคำพูดของเขาด้วยการหัวเราะนะคะนี่แหละคือพลังงานของคนที่อิจฉาที่แบบ เวลาที่เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จเวลาที่เห็นคนอื่นนะคะมีเป้าหมายในชีวิตนะคะเวลาที่เห็นคนอื่นเนี่ยเรียกว่ามีความพยายามนะมีความมุมานะมีในเรื่องของรายได้ขึ้นมาก็คิดแล้วว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันต้องไปเปิดนะเว็บพนันออนไลน์แน่เลยมันถึงได้รวยขึ้นมานะประมาณนี้นะคะโอ้ยอาชีพมันไม่ได้มีอาชีพเดียวแต่เว็บพนันก็รวยจริงนั่นแหละนะคะรวยแบบ ไม่เปิดเผยแต่มันก็น้อยคนนะที่แบบจะประสบความสำเร็จหรือว่ารวยแบบถาวร นะคะแต่ตัวคุณเนี่ยคือเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะมีความพยายาม แล้วก็มีความตั้งใจทำ นะเหมือนกับว่าคือแม้จะไม่ได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนอื่นๆหรือว่ามีบางคนที่อาจจะมองไม่เห็น ในความรู้ความสามารถของคุณคุณก็ไม่ได้สนใจอ่ะคุณก็ทำของคุณไปเพียงแค่อย่ามาล้ำเส้นหรือว่ามาก้าวก่าย ในส่วนที่คุณนะทำก็พอแล้วอย่ามากวนประสาท นะคะประมาณนี้อย่ามา คอมเมนต์หรือว่าพูดจาระรานนะตัวเองทำได้ไหมนะ ก็เหมือนกับว่า มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำนะคะ แทนที่จะให้กำลังใจหรือว่าสรรเสริญยกย่องกับมีความรู้สึกอิจฉาคนขี้อิจฉาเนี่ยนะคะ เรามาดูซิว่า เขาตกตะลึง ในเรื่องการทำถ้วยจ้าเดอะสตาร์มีชื่อเสียงความ เพื่อนๆสรรเสริญยกย่องนะคะ แม้ตัวของคุณเนี่ยจะรู้สึกเฮ้ยมันยังไม่สำเร็จอ่ะฉันยังไม่ get เลยฉันยังไม่เป็นระดับนะ ปรมาจารย์หรือว่าไม่ได้เป็นระดับของแบบชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกนะคะ แต่ตัวของคุณเนี่ยคือมีคนรู้จักมากหน้าหลายตานะคะมีคนชื่นชมมีคนสรรเสริญมีการวางชีวิตอนาคตข้างหน้าถ้าพัฒนา นะคะบางสิ่งบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ตัวของคุณก็อาจจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะก็เลยทำให้คนที่อิจฉารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยอายุแก่กว่าคุณอ่ะเขายังไม่มีความรู้ความสามารถที่จะไปทำแบบนี้อย่างคุณได้เลยนะไม่รู้จะสอนอะไรดีไม่รู้จะพูดอะไรดีไม่รู้จะไปทำอะไรดีอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยที่แบบทำให้คนที่อิจฉารู้สึกว่าคือเขาทำไม่ได้ นะแล้วเขาก็คิดแบบคุณไม่ได้ นะพูดแบบคุณไม่ได้นะตัวของคุณเนี่ยมีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลง นะมีการที่แบบเหมือนเข้าถึงนะความรู้สึกความต้องการมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้นะก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จในอาชีพทุกๆด้านนะโดยเฉพาะใครที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นหมอดูเป็นไลฟ์โค้ชต่างๆเนี่ยเราเข้าใจถึงความเจ็บปวดความเสียใจความทุกข์ของคนอื่นนะคะเพราะตัวของคุณก็ผ่าน อุปสรรคนะคะขวนขวายดิ้นนะคว้านะทุกสิ่งทุกอย่างมากว่าจะความสำเร็จได้เนี่ยคือก็ทำด้วยตัวเองอะนะคะ มีเพียงกำลังใจเท่านั้นที่อยู่เคียงข้างคุณ นะความเจ็บปวดประสบการณ์ชีวิตนะความทุกข์ทรมานสังคมรอบข้างบุคคลรอบข้างนะขัดเกลาบ่มนิสัยจิตใจของคุณพัฒนาไปด้วยในรูปแบบของการที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นใส่ใจความรู้สึกคนอื่นนะทั้งๆที่คุณแบบอาจจะอายุไม่มากแต่คุณก็สามารถเข้าอกเข้าใจนะความต้องการของคนอื่นได้ประมาณนี้แล้วก็นะจับจุดรู้จุดความต้องการความเจ็บปวดนะคะควรที่จะอธิบายในรูปแบบไหนหรือว่าเห็นอกเห็นใจในรูปแบบไหนนะก็ทิศทางของการทำงานของคุณนะมันไปในรูปแบบของการเข้าอกเข้าใจเห็นใจคนอื่นก็เลยทำให้ตัวของคุณ นะคะถ้าแบบเป็นครูบาอาจารย์เป็นไลฟ์โค้ชต่างๆเราก็อยากจะให้ นะทุกคนหลุดพ้นในเรื่องของสภาวะความทุกข์นะทุกข์ในเรื่องอะไรล่ะทุกข์ในเรื่องของความรักความรู้สึกความคิดทุกข์ในเรื่องของการเงินการงานแนวชีวิตได้นะคะแล้วก็วางแผนชีวิตให้กับเขาได้นะคะสำหรับคนที่เขาต้องการอะแต่ถ้าสำหรับคนที่แบบคนที่เขาไม่ต้องการเนี่ย นะคะ เขาก็จะมองว่าตัวของคุณเนี่ย ที่ปรึกษาที่แบบเฮ้ยไม่มีประโยชน์นะคะเป็นคนที่พูดไร้สาระไม่น่าเชื่อถือ เป็นคนที่แบบดูดวงไม่แม่นเป็นคนที่เหมือนกับว่าเรียกว่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวอะไรเงี้ยนะแล้วก็ พลังงานของคุณที่ทำให้คนที่อิจฉาเนี่ยนะ เรียกว่าตกตะลึงคือคุณทำงานหนักอะนะคุณมีภาระ ความรับผิดชอบหนัก นะคะในเรื่องของการที่แบบคือไปรับรู้รับฟังเรื่องราวปัญหาความทุกข์ของคนอื่นได้แล้วก็สามารถจะช่วยเหลือขัดเกลา นะช่วยเหลือแก้ไขสถานการณ์นะคะหรือว่าเป็นกำลังใจ healing คนอื่นได้ นะคะคำพูดของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่มาขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษากับคุณเนี่ยมีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ ทำให้คนเหล่านั้นนะ พบเจอกับความสุขนะคะในการใช้ชีวิตเนาะก็เลยรู้สึกว่าทำให้ คนที่อิจฉาคุณตกตะลึงในเรื่องของการที่แบบโหปัญหาของคุณก็มีอยู่แล้วนะแล้วก็ไปรับฟังปัญหาของคนอื่นและชี้แนะแนวทางให้กับคนอื่นได้อีกอ่ะ เป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวางนะคะมองการไกลแล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับชี้แนะแนวทางให้คนอื่นนะพ้นทุกข์ได้อารมณ์นี้อารมณ์ที่5ดาบคือเอาชนะคนอื่น นะทุกๆด้านในเรื่องของรูปแบบของความคิดทัศนคติเก่งนะคะ คือแม้ตัวเองจะมีปัญหานะคะแต่ก็ไม่ได้ยึดติดอยู่กับปัญหา หรือนะใครที่แบบเหมือนต้องการคำชี้แนะแนวทางกับคุณเนี่ยคุณก็ สามารถที่จะ ทำให้คนเหล่านั้นหลุดพ้นได้อารมณ์นี้นะคะตัวของคุณคือให้คำปรึกษาที่ดีเป็นเหมือนคุณแม่เป็นเหมือนคนในครอบครัวเป็นเหมือนคนที่แบบน่าเชื่อใจน่าไว้ใจได้น่าเคารพนะแม้ตัวของคุณไม่ใช่ญาติพี่น้องของเขาเลยก็ตามแต่คุณก็ให้ความรักให้ความเมตตากับคนที่มาขอความช่วยเหลือคุณได้นี่แหละทำให้คนที่อิจฉาเนี่ยตกตะลึงเฮ้ยทำได้ไงอ่ะ แยกแยะออกได้ไงอ่ะนะทำไมไม่มีความทุกข์เลยคนที่แบบมีทัศนคติบวกขนาดเนี้ยนะคะคิดดีขนาดเนี้ยช่วยเหลือคนอื่นได้ขนาดเนี้ย ชี้แนะแนวทางให้คนอื่นได้ขนาดเนี้ยก็แสดงว่าเป็นคนที่จิตใจกว้างขวางนะคะรู้ทุกเรื่องนะมีประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะเก่งนะก็เลยทำให้คนที่อิจฉารู้สึกเหมือนพ่ายแพ้ไปนะเดินหนีไปเลยคุณชนะทุกด้านนะจิตใจของคุณเข้มแข็งแม้คนที่อิจฉาเนี่ยจะกลั่นแกล้งคุณในช่วงเวลาที่คุณมีการ ฝึกฝนนะหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างนะจนสุดท้ายแล้วก็ทำให้คนที่อิจฉาเนี่ยเดินหนีไปนะพ่ายแพ้คุณ นะไปโดยปริยายเนาะนี่คือพลังงานของคุณที่ทำให้คนที่อิจฉาตกตะลึงในความจริงจังในความมุ่งมั่นในความเอาจริงเอาจังของคุณนั่นเอง ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ